สวัสดีครับพี่มี่ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องอาร์มครับ สวัสดีเพื่อนๆ ซี เอส ไอ ทุกท่าน
โอเคครับพี่มี่ได้ยินผมนะครับพี่
ได้ยินชัดเจนครับผม
โอเคครับนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดตัวรายการก่อนนะครับ
ได้เลยครับ
สวัสดีครับแขกผู้มีเกียรติและพี่ๆชาว ซี เอส ไอ ทุกๆท่านนะครับผมอาร์มทิวัฒน์คิริพัฒน์วันนี้จะมารับหน้าที่ดำเนินรายการ ซี เอส ไอ Live ในค่ำคืนนี้นะครับในคืนนี้เราก็จะพบกับพี่มี่นะครับเซียนมี่หรืออาจารย์ทิวา ชินธาดาพงศ์นะครับกับหัวข้อที่มีชื่อว่าสนทนาหุ้นไทยประจำ คิว สอง กับเซียนมี่นะครับถ้าอาจารย์มี่พร้อมแล้วขอเรียนเชิญอาจารย์บรรยายได้เลยครับ
ครับ ก็จริงๆหลักๆก็คงไม่มีอะไรพูดกันนะครับ เพราะว่าเราคุยกันทุกวันจนรู้ไปหมดแล้วนะครับ คร่าวๆคนก็คงอยากจะถามภาพรวมตลาดเนาะว่าเอายังไงดี เพราะสองวันนี้มันก็มีทั้งข่าวลือหุ้นก็ลงมาเสร็จวันนี้บอกจะขึ้นแล้วก็ยังดูไม่ค่อยขึ้นนะครับ หลักๆก็คือผมผมอัปเดตสถานการณ์จนถึงปัจจุบันก่อนแล้วกันว่าเท่าที่ผมติดตามมาเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ แล้วว่าภาพเอาลุกจากนี้ไปจนถึงสิ้นปีเนี่ยมันน่าจะเป็นอะไรยังไงนะครับปีนี้อย่างที่เรารู้กันว่าตอนต้นปีเนี่ยทางสภาพัฒน์สสคหรือว่าหน่วยงานภาครัฐหรือเอกชนต่างๆเนี่ยเราก็มีการคาดเดา GDP ปีนี้ไว้เนาะว่าจะโตสัก สาม หรือ สี่เปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้โดยคร่าวๆเพราะปีที่แล้วเราติดลบไป หกจุดหนึ่ง นะครับสรุปตอนนี้มันก็ปรับลงมาเรื่อยๆเหลือ สอง เหลือ หนึ่ง เหลือ ศูนย์จุดเจ็ด อะไรประมาณนี้นะครับหลายคนก็อาจจะไปผูกโยงจากเรื่องว่ามีโควิดสองและลอกสองและลอกสามเนี่ยพอ GDP มันตกต่ำอย่างเงี้ยจริงๆมันจะเหมือนปีที่แล้วหรือเปล่าที่ตอนต้นปีเราตั้งเป้า GDP เราโตดีๆพอโควิดมาปุ๊บ GDP มันติดลบ หกจุดหนึ่ง หุ้นมันก็เลยควรจะพักฐานอย่างนี้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะอาจจะมีไอเดียหรือแนวคิดแบบนี้อยู่ ถ้าย้อนกลับไปเนี่ยผมแยกเป็นสองเรื่องก่อน GDP ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับแต่สิ่งที่นักลงทุนเนี่ยควรให้ความสำคัญมากที่สุดเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของไอ้ตัวกำไรบริษัทจดทะเบียนของตลาดนะครับหรือ EPS ของเซ็ต ปีที่แล้วเนี่ยลงเยอะจริงนะครับจากเก้าสิบ แปด เก้าสิบก็ลงมาเหลือสักประมาณห้าสิบเหลืออะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนปีนี้เนี่ยจริงๆทุกๆไตรมาสหนึ่งเนี่ยย้อนหลังกลับไปสิบปีเนี่ยบริษัทจดทะเบียนในตลาดหุ้นไทยเนี่ยมักจะทำกำไรได้อยู่เฉลี่ยสักประมาณ สองแสนสองหมื่น ถึง สองแสนห้าหมื่น โดยประมาณนะครับแถวๆกรอบแถวๆนี้มีแค่ปีสองไตรมาสหนึ่งของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง มั้ง ทำได้อยู่ประมาณสัก แปดหมื่น กว่าล้านตอนนั้นคือปีซับไพรม์แล้วก็ปีที่แล้วปีที่แล้วก็เป็นปีที่ได้รับผลกระทบเยอะมากทำได้ประมาณสัก เก้าหมื่นสองหมื่น นะครับปีนี้เท่าที่ผมบวกลบตัวเลขดูเท่าที่แต่มันยังไม่หมดทั้งหมดนะครับบวกแบบคร่าวๆนะมันน่าจะได้ประมาณ
ครับ
สองแสน ต้นๆยังไม่กลับเป็นปกตินะปกติคือประมาณอย่างน้อยสัก สองแสนสองหมื่น ถึง สองแสนห้าหมื่น ตรงวันนี้เนี่ยน่าจะอยู่แถวๆประมาณ สองแสน สองแสนหนึ่ง ซึ่งมันก็เป็นภาพรวมที่ดีถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับในไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมาก็เหมือนที่ทุกคนรู้กันใช่ไหมครับที่เราคุยกันก่อนหน้านี้ก็บอกว่าเอ้ยเวลาเศรษฐกิจฟื้นตัวถ้าจำได้เนี่ยผมเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยเชียร์อะไรเนาะแต่ผมก็จะเชียร์รอบนี้ว่า commodity น่าสนใจหลายตัวกลุ่มเรือแต่ว่าเชียร์ตั้งแต่นานแล้วนะตั้งแต่ปีที่แล้วตอนมันต่ำๆแต่ว่ามันยังไม่ค่อยเซ็กซี่ไงมันก็วิ่งขึ้นมาเรื่อยๆนะครับมันไม่ได้ไม่ขึ้นนะแต่ว่าพอมันยิ่งขึ้นแรงอ่ะคนก็ค่อยๆดึงคนเข้ามาสนใจมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆอ่ากลุ่มเหล็กกลุ่มน้ำมันกลุ่มปิโตรเคมีอะไรต่างๆซึ่งประเทศไทยเนี่ยไอตัว กำไรบริษัทจดทะเบียนเนี่ยหนึ่งในสามเลย มันมาจากพวก commodity นี่แหละมันก็เลยนำพาให้ไตรมาสหนึ่งเนี่ยโอ้โหแบบเกือบจะเหมือนกลับมาเป็นปกติทั้งนั้นที่ชีวิตเรายังไม่ปกติถูกไหมครับเรามองไปยังเฮ้ยแม่งเข้าร้านอาหารไม่ได้นู่นนี่นั่นแต่กำไรบริษัทจดทะเบียนเนี่ยใกล้เคียงแล้วใกล้เคียงค่าเฉลี่ยไตรมาสหนึ่งของของของสิบกว่าปีที่ผ่านมาแล้วนะครับและไอสิ่งที่เกิดขึ้นในไตรมาสหนึ่งเนี้ยยัง deliver ต่อไปในไตรมาสสองด้วยนะ เพราะอะไรเพราะว่าไตรมาสสองไอราคาเหล็กราคาคอมโมต่างๆเนี่ยก็ยังไม่ได้ลงมาเลยใช่ไหมครับน้องอาร์มมันก็ยังแบบมันก็ยังรักษาสภาพแพงอยู่ซึ่งอ่าผมก็ไม่รู้อนาคตว่ามันจะมันจะลงไหมแต่วันนี้ก็คือกลางเดือนพฤษภาแล้วมันก็ยังอยู่ที่สูงแล้วกันถ้าไอ้ครึ่งครึ่งหลังของไตรมาสสองมันไม่ได้มีอะไรที่แย่เนี่ยกำไรของพวกบริษัทจดทะเบียนที่มี
ใช่ครับ
commodity เป็นเป็นส่วนประกอบเนี่ยก็น่าจะไม่ได้ดูแย่ไม่ได้ดูแย่แต่มันก็มีกลุ่มที่ดูแย่กลุ่มที่ยังไม่ฟื้นก็มีเราก็ต้องไปเลือกนะครับแต่คร่าวๆเนี่ยภาพรวมคือ EPS ของบริษัทจดทะเบียนนะวันนี้เนี่ยถ้าดูแบบนี้เนี่ยโอกาสที่มันจะได้สักแปดสิบบาทต่อหุ้นหรือเจ็ดสิบปลายๆเนี่ยคือโตกว่าปีที่แล้วสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีสูงนะครับมันจะมันจะเป็นสองภาพนะไอ้ GDP เนี่ยผมเห็นด้วยกับทุกผู้เชี่ยวชาญเลยว่าปีนี้อย่าไปหวังนะครับโตหนึ่งโตอะไรคือผมไม่แน่ใจมันโตอะไรแต่มันโตไม่เยอะหรอกมันอาจจะโตหนึ่ง หนึ่งจุดสองหรือโตศูนย์จุด something แล้วแต่ภาวะว่าเราฉีดวัคซีนได้เร็วช้าแต่กำไรบริษัทจดทะเบียนเนี่ยณวันนี้ด้วยความมั่นใจระดับอ่าสัก หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคิดว่ามันจะโตอย่างน้อย สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเทียบกับปีที่แล้วได้ละ คือมันเห็นภาพแล้วว่าเอ้ยมันน่าสนใจ เรื่องที่อันนั้นคือเรื่องของภาพของภาพใหญ่ของบริษัทจดทะเบียนเซ็ตนะครับ
ครับ
ไอ้เรื่องของนักลงทุนใหม่ๆเนี่ยก็น่าตื่นเต้น volume ตลาดเนี่ยจากปีที่แล้วเราก็บอก เจ็ดแปดหมื่นตื่นเต้นนะครับพอขึ้นมาปีใหม่นี้แสนทุกวันนะครับแสนแสนกว่าอะไรอย่างเงี้ยคือต่ำกว่าแสนนี่เป็นเรื่องผิดปกติก็คือ volume ดีทุกอย่างดูดูสดใสอ่านักลงทุนโดยค่าเฉลี่ยมีมาเปิดบัญชีเฉลี่ยเดือนละ สามหมื่น ใช่ไหมครับอ่าปีปีที่แล้วเขาบอกว่าเกิดโควิดคนว่างงานไม่มีอะไรทำก็มาเปิดบัญชีเดือนละ หกหมื่น ปีนี้มาก็บอกว่าเดือนละ สองแสน เนาะตอนแรกก็คิดว่า สองแสน เนี่ยมันคงมาจอง โอ อาร์ มั้งตอนแรกมีคนบอกผมว่ามันไม่ทั้งมันไม่ทั้งปีหรอกไอ้ สองแสน เนี่ยมันตัวเลขพิเศษคือคนมาจอง โอ อาร์ แล้วเขาไม่มีบัญชีหุ้นก็เลยมาเปิดแต่ตอนนี้ก็ สองแสน ทุกเดือนนะครับคือหมายถึงว่าตัวเลขคนที่เข้ามาเปิดเนี่ยยังอยู่ในเลเวลประมาณ สองแสน ทุกเดือนนะครับ นี่ถ้าเกิดไปรวมถึงอย่างที่น้องอาร์มเชี่ยวชาญคือตลาดคริปโตเคอเรนซีผมเข้าใจว่าเยอะกว่า สองแสน ไปเยอะเหมือนกันนะครับใช่ไหมครับคริปโตนี่คือเปิดบัญชีแบบบ้าระห่ำเลย ใช่ไหม
เออน่าจะใช่ครับพี่โดยเฉพาะแบบอย่างเช่นแบบ exchange ในบ้านเราอย่างเช่นพวก bitkub อะไรมองเนี้ยครับพี่
อืมเยอะมากเยอะเยอะแบบว่าตั้งเป้าทั้งปีว่าจะโตกี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่รู้เนาะแล้วเดือนสองเดือนทำได้เลยอะไรเงี้ยบ้าบอบ้าบอมากนะครับเพราะนั้นจริงกำลังเป็นที่สนใจการเก็งกำไรเนี่ยไม่พูดเรื่องการลงทุนนะการเก็งกำไรจะเป็นกำลังยังเป็นที่สนใจและยังดูดึงดูดกระแสเม็ดเงินเข้ามาในเกมนี้ต่อไปเพราะอะไรเพราะว่าอัตราเงินฝากที่ค้างอยู่ในระบบก็ยังเยอะใช่ไหมครับ
ใช่
สิบห้าจุดเจ็ด ล้านล้านบาทถ้ามองไปที่อเมริกาอเมริกาก็มีตัวเลขคล้ายๆเราก็คือมีเงินฝากค้างอยู่ในระบบประมาณ สิบห้าจุดเก้า ล้านล้านเหรียญนะครับไม่ใช่ล้านล้านบาทแต่ว่าก็เป็นตัวเลขที่บังเอิญมันคล้ายๆกันนะครับเพราะฉะนั้นจริงภาพแบบปีนี้มันคงเป็นแบบนี้แหละมันก็คือ ตลาดหุ้นลอยขึ้นมาไกลนะครับทุกคนดึงดูดนักลงทุนหน้าใหม่เข้ามา GDP เติบโตไม่ดีแต่ประเทศที่เป็นกำลังพัฒนาแบบพวกเราเนี่ย กำไรคงดีขึ้นเรื่อยๆอย่างบอกไตรมาสหนึ่งปีที่แล้ว เก้าหมื่นสองพัน ปีนี้ออกมาอาจจะ สองแสน นิดๆไตรมาสสองถ้าน้องอาร์มจำได้ปีแล้วเราล็อกดาวน์นะครับ
อืม
เราล็อกดาวน์นี่คือล็อกรุนแรงเลยนะไม่ได้ล็อกแบบมันก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับเราล็อกแบบห้ามออกจากบ้าน
ใช่ครับ
อะไรอีกอะห้ามเปิดร้านอาหารห้ามออกยามวิกาลคือเอาล็อกกันจริงจังอะแต่มันมันมันคือไม่ได้แปลว่าทุกคนไม่ออกแต่คนจำนวนมากก็ไม่ได้ออกแล้วกันห้างก็ปิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ปีนี้ถามว่าล็อกดาวน์ไหมมันไม่ได้เกิดอยู่ในภาวะล็อกดาวน์มันก็ล็อกตัวเองใครกลัวก็อยู่บ้านไปใครไม่กลัวก็ออกมาซึ่งถ้าเรา พูดความจริงนะครับมันก็ส่วนใหญ่มันก็ออกมาใช้ชีวิตกันตามปกติทั้ง เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แหละมันไม่ได้รู้สึกถึงขั้นว่าเฮ้ยน่ากลัวมากแต่โอเคมีมีคนที่ panic แล้วอยู่บ้านมีแต่คนที่ออกมามาใช้ชีวิตประจำวันอ่ามากินข้าวอะไรก็ยังยังยังไม่ได้น่ากลัวเหมือนปีที่แล้วอาจจะ drop บ้างแต่ถ้าเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยดีกว่าแน่ เพราะนั้นไตรมาสสองเนี่ยภาพก็จะเห็นการฟื้นตัวที่เหมือนไตรมาสหนึ่งแต่ข้ามไปที่ไตรมาสสามไตรมาสสี่เนี่ยเราก็เริ่มเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าวัคซีนตอนนี้ฉีดได้วันละ ห้าหมื่น คนแล้วเราฉีดไปล้านกว่าๆแล้วนะครับแล้วก็เริ่มมีเดี๋ยวนะฮะเริ่มมีอะไรนะครับเอ่อแอสตราก็เริ่มจะมาเปิดโรงงานไอสูตรอะไรจะเปิดแล้วถ้าเปิดเสร็จเดี๋ยววัคซีนออกมาเยอะเลยใช่ไหมครับเดี๋ยวมีของไฟเซอร์ก็เตรียมๆจะเข้ามาแต่ผมไม่แน่ใจว่าจะเข้ามาเมื่อไหร่เอกชนบอกจะเอาโมเดอร์นามาอีกผมว่าภาพอ่ะการฉีดวัคซีนของประเทศเราอ่ะก็จะเร็วกว่าที่ทุกคนคิด
ครับ
ช่วงแรกคนไทยเป็นแบบนี้ครับก่อนฉีดแรกๆผมถามคนสิบคนว่าจะไปฉีดวัคซีนไหม คนรอบข้างผมนะครับเจ็ดคนบอกว่าไม่นะครับแต่ผมก็รู้อยู่แล้วว่าไอ้เจ็ดคนนี้เดี๋ยวมึงก็ฉีดคือตอนนั้นมันกลัวไงมันไม่ได้โกหกหรอกมันก็บอกเฮ้ยน่ากลัว
อืม
เจ๊เล้งเขาก็ไม่ดีอาการไม่ใช่มันอันตรายอย่าไปฉีดตอนนี้มันก็ทุกคนผมก็เริ่มเห็นคนรอบข้างไอ้ชุดเดิมๆอ่ะที่ผู้สูงอายุบ้างอะไรบ้างก็เริ่มหายกลัวเริ่มไปฉีดกันเพราะฉะนั้นการฉีดวัคซีนเนี่ยขอให้เร่งอัตราขึ้นมาได้หน่อย ห้าหมื่น นี้น้อยไปหน่อยนะครับแต่ผมเชื่อว่าคนไทยทำได้นะครับเดี๋ยวมันก็จะขึ้นมาอยู่ที่แสนแสนห้าสองแสนต่อวันเนี่ยเราก็จะเห็นอีกภาพนึงเลยการฟื้นตัวก็จะเร็ว ความกลัวการเปิดร้านการเปิดเมืองการบริโภคเนี่ยก็จะเห็นดีขึ้นชูดขึ้นมาเป็นลำดับแต่ถ้าภาพการลงทุนเนี่ยอยากให้ระมัดระวังละอันนี้ภาพภาพใหญ่ดูดีแล้วนะ EPS ตลาดกำลังจะฟื้น คิว สอง ปีนี้เทียบกับ คิว สอง ปีที่แล้วก็เฮ้ยโตเยอะ คิว สาม คิว สี่ ปีนี้ยังไงก็ดีกว่า คิว สาม คิว สี่ ปีที่แล้วแต่แน่นอนไอ้บริษัทจดทะเบียนเนี่ยพอภาพมันเริ่มชัดเนี่ย smart money ที่มันเก็บมาตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยเขาจะเริ่ม take profit บ้างน้องอามนึกออกไหมครับแต่เขาจะ take profit ยังไงเขาจะ
อืม
take profit แล้วเอาเงินไปใส่ใน ภาพการลงทุนที่เป็นระยะยาวขึ้นเพราะเงินมันไม่มีที่ไปเนาะเขาก็ต้องหามาใส่อยู่ดีแต่สิ่งที่เขาจะใส่เนี่ยตอนนี้เขาจะเลือกเอ่อเป็น bottom up แล้วเป็นธุรกิจหรือเป็นประเทศหรือเป็นกิจการที่มองไกลๆแล้วถือไปเรื่อยๆได้อะไรเงี้ยนะครับเราก็ต้องปรับดักเขาไปก่อนเราไม่เอาละไอ้ปีที่แล้วเราจะเล่นมั่วๆเนาะมีคนบอกเปิดเมืองเราก็เคาะโรงแรมอะไรยังไม่มีคนสักคนเลยแต่ว่าเราได้กำไรเป็นเด้งอะไรอย่างเงี้ยไอ้ภาพแบบนั้นอ่ะอาจจะอาจจะต้องปรับกลยุทธ์ต้องปรับกลยุทธ์เป็นว่าจิ้มซีซัวไม่ได้ชี้ซีซัวไม่ได้ต้องมาเลือกเป็นตัวตัวเลือกเป็นกลุ่มๆมองกำไรเป็นหลักละคือปีนี้มันเริ่มชัดแล้วเนาะถ้าปีนี้เรายังบอกไม่มีกำไรไม่เป็นไรเดี๋ยวไปลุ้นปีหน้าเนี่ยผมว่าไม่ใช่ละปีนี้ต้องพอเห็นทรงละต้องเป็นบริษัทที่ทำกำไรได้แข็งแกร่งเติบโตได้แล้วปีหน้าเนี่ยโอเคเติบโตต่อผมว่าภาพอย่างเงี้ยต้องต้องเป็นสเปคของหุ้นที่ที่เราจะเลือกนะครับเป็นสเปคของหุ้นที่เราจะเลือกเริ่มแข่งขันกันหลายอย่างนะครับคริปโตบ้างใช่ไหมครับเมื่อกี้เราบอกว่ามีคนมาเปิดบัญชีคริปโตเยอะ อ่าถ้าถ้าถ้าบริษัทเราไม่มีไม่มีกำไรเนี่ยบางคนไปเทรดคริปโตเขาจะสบายใจกว่าเพราะว่ามันไม่ต้องมีประกาศงบเลยอ่ะนึกออกไหม <laughs> มันเล่นมันเล่นกันทุกวันอ่ะไอ้นี่เดี๋ยวประกาศงบงบออกมาไม่ดีฟลออะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องเราก็ต้องหาอะไรที่มันเป็นจุดแข็งของหุ้นนะครับว่าเอ้ยต้องเอาผลประกอบการที่ดีประมาณนั้นภาพใหญ่ๆเนี่ยผมว่าเป็นแบบนี้มันยังลงทุนได้แต่มันเริ่มแพงพอมันเริ่มแพงเนี่ยมันจะเกิดภาวะแบบนั้นแหละ ถึงไม่มีข่าวลือนะสมมุตินะ มันก็จะมีวันร้ายๆแบบเนี้ย ที่ลงมาเพราะจริงๆคนก็เริ่มไม่มั่นใจเริ่มกลัวทุกคนเริ่มรู้สึกว่าแพงทุกคนเริ่มรู้สึกมันไม่ค่อยไปเร็วเหมือนที่ผ่านมาอะไรแบบนี้เป็นต้นเราจะเห็นว่าวันนี้หลายคนเวลาที่เล่นหุ้นเป็นปีที่แล้วจะเล่นเป็นธีมเนาะพอบอกหุ้นเรือเขาจะบอกเรือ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 ทุกเรือแม่งมีค่าเท่ากันสมมุตินะแบบว่าเรือตู้เรือเทกองวันนี้พองบประกาศออกมาเราเริ่มเห็นแล้วว่ามันมีค่าไม่เท่ากัน
ครับ
demand supply ในแต่ละ ธุรกิจมันไม่เหมือนกันเรือตู้อาจจะขาดจริงๆเห็นไหมฮะถ้าน้องอาร์มดูนะครับงบ อาร์ ซี แอล มา สามพัน ล้านนะ น่าจะสูงสุดในรอบแบบโอ้โหมหาศาลนะคือกำไรแบบกำไรไตรมาสเดียวจ่ายหนี้ได้หมดอ่ะ
อืม
จ่ายหนี้จ่ายหนี้ที่สั่งสมมาหลายสิบปีได้หมดในไตรมาสเดียวนะครับแต่อย่างบางบริษัทเนี่ยกำไรออกมาก็ไม่ได้เป็นอย่างที่คาดอันนั้นเราก็ต้องลงไปดูในรายละเอียดว่าเฮ้ย demand supply มันเกิดอะไรทำไมค่า charter ขนาดนี้แล้วเอ่อมันถึงยังไม่ได้กำไรแล้วอย่างวันนี้ที่เราคุยกันอยู่เนี่ย Capesize ก็ลงไป สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าค่าใช่ไหมฮะเมื่อวานนี้มั้งวันนี้ลบอีกเท่าไหร่ไม่รู้แต่ก็ลบลบแรงเหมือนกันก็คือเราก็ต้องติดตาม
อืม
demand supply ในแต่ละช่วงว่าเราคิดยังไงอะไรยังไงกับมันครับผม
โอเคครับได้ครับพี่ก็เดี๋ยวไปดูที่คำถามเลยนะครับพี่เอ่อ
ได้ครับได้ครับ
ถามคนถามเรื่องคริปโตนะครับพี่มี่ลงทุนคริปโตไหมครับถ้าลงพี่มี่มองเหรียญไหนบ้างในการลงทุนระยะยาวครับ
อ๋อจริงๆตอนแรกไม่มีความรู้เรื่องคริปโตเลยนะครับน้องอาร์มเนี่ยใจดีมากนะครับเนี่ยอันเนี้ยคือจริงๆผมรู้ผมรู้อยู่แล้วแหละว่าอาจารย์วีเนี่ยเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านคริปโตนะครับเพราะผมคนแรกที่พูดเรื่องคริปโตให้ผมฟังก็คืออาจารย์วีนี่แหละพูดบิทคอยน์ตอนประมาณสัก ถ้าจำไม่ผิดนะราวๆสักหมื่นสี่หมื่นห้าประมาณเนี้ยนะครับหมื่นสี่หมื่นห้าฟังแล้วดูดีใช่ไหมครับมันก็วิ่งต่อไปสองหมื่นแล้วลงไปสามพันก่อน
<chuckles>
<laughs> คือ
ใช่ครับใช่ครับ
พอมันเป็นสามพันแล้วมันค่อยกลับมาตรงนี้นะครับแต่ว่ามันมีมันมีเรื่องราวของมันแต่ว่าอ่าเวลามันลงมันเป็นเรื่องสนุกว่าลงเราก็ไม่แน่ใจเวลาขึ้นเนี่ยมันก็มันอาจจะตื่นเต้นอะไรเงี้ยผมก็มีลงไปเล็กๆน้อยๆนะครับเพราะน้องอาร์มก็ให้ความกรุณามาสอนผมทำ farming ทำ DeFi อะไรเนี่ยผมก็ลงกระจายกระจายแยกไปครับก็มีมีหลายเหรียญนะครับที่ผมคิดว่าน่าจะน่าจะลงทุนระยะยาวได้แต่ว่าถ้าพูดไปไม่รู้มันจะชี้นำหรือเปล่านะครับก็คร่าวๆผมแนะนำอย่างนี้แล้วกันผมเชื่อว่าในโลกของคริปโตเคอเรนซีเนี่ยภาพมันจะเปลี่ยนไปจากโลกของอินเทอร์เน็ตหรือโลกของ อ่าสมาร์ทโฟนหรืออะไรเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะครับถ้าเกิดชอบจริงๆเนี่ยผมผมคิดว่าคนที่จะเป็นผู้ชนะในระยะยาวจริงๆเนี่ย อาจจะอาจจะนะครับสำหรับเป็นพวก alternative coin นะครับ ถ้าหมายถึงว่าคนที่ไม่ได้กะจะเล่นแบบเล่น บิทคอยน์ เพราะ บิทคอยน์ มันมาไกลแล้วใช่ไหมครับเราจะเลือก alternative coin เนี่ยที่น่าสนใจผมคิดว่ามันน่าจะมันน่าจะอยู่ในสองประเทศ คือเกาหลีกับจีน ถ้าไม่ใช่สองค่ายนี้ผมจะตัดออกก่อนผมขี้เกียจดู เนื้อนี่เรื่องที่หนึ่งนะครับเรื่องที่สองเนี่ย
ครับ
คุณอาจจะต้องไปศึกษาว่ามันมี use case จริงๆไหม มันมี real yield ไหม real interest อันนี้สำคัญนะครับแต่แต่ละคนอาจจะคำนวณกันไม่ค่อยถูกเพราะเวลาเราไป farming ดูเหมือนมันจะได้แต่จริงๆแล้วเนี่ย
อืม
real return มันติดลบก็มีเพราะมันเกิดจากการแจกหลงแจกเหรียญแล้วแจกกันไปแจกกันมาแล้วเหรียญเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยจริงๆมันเหมือนหุ้นที่เพิ่มหุ้นไปเรื่อยๆอ่ะตอนที่เรามาทำ dilution จริงๆแล้วเนี่ยเราขาดทุนนะแต่เราเราไม่รู้เพราะว่าระหว่างทางเหมือนว่าถ้ากูออกทันกูกูโอเคอะไรเงี้ยนะครับมันมีมันมีเหรียญแบบนั้นอยู่นะครับมันมีเหรียญผมลงทุนไว้ผมผมใบ้คร่าวๆผมลงเป็นเป็นเหรียญของเกาหลีไว้นะครับแต่ไม่เยอะครับก็ลงไว้บางส่วนกันตกรถนะครับแต่ก็ศึกษาเพิ่มเติมอยู่ตลอดเวลาถ้ายิ่งเข้าใจมากขึ้นก็อาจจะซื้อมากขึ้นเรื่อยๆครับผม
โอเคครับได้ครับพี่ถัดมาครับเอ่อพี่มี่มองแบมตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
แบมตอนนี้เป็นยังไงบ้างก็จริงๆแล้วแบมเนี่ยมันอยู่ในจุดที่ผมคิดว่าน่าสนใจเพราะว่าสินทรัพย์เขามีอยู่ ห้าแสน กว่าล้านใช่ไหมครับไมแคปวันนี้น่าจะเหลืออยู่สัก ห้าหก หมื่นเนาะถ้าผมจำไม่ผิดอ่าแล้วก็เหมือนที่ทุกคนรู้กันว่ามันก็ไม่ค่อยเก่งอ่ะเป็นเหมือนรัฐวิสาหกิจกึ่งๆประมาณนี้นะครับแต่วันนี้ก็เริ่มเห็นว่ามีผู้บริหารมืออาชีพจาก เอ เอ ใช่ไหมครับ คุณอ่าเข้าเข้ามาเป็น ซี อี โอ แต่เพิ่งเข้ามามกรานี้ มันมันก็จะปรับเปลี่ยนทันทีไหมผมตอบไม่ได้ แต่ผมเชื่อว่าถ้าเขาเก่งเนี่ยโอกาสที่เขาจะปรับให้ทุกอย่างมันดูดีขึ้นเนี่ยเป็นไปได้นะครับ เพราะอย่างเขาเข้ามาเสร็จ Opp Day แรกที่บริษัทมาที่ตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเขาก็จะมีชาร์ตที่เป็น cash collect ธุรกิจนี้เวลาดีไม่ดีดู สองสามเรื่องนะครับ ไอ้เรื่องแรกเราบอกแล้วมีสินทรัพย์เท่าไหร่ใช่ไหมครับมี เอ็น พี แอล เยอะๆมี เอ็น พี แอล เยอะมันดีแหละแต่เรื่องที่สองอ่ะถ้าคุณแปลงไอ้ตัวนั้นมาเป็นเงินไม่ได้เนี่ยมันก็ไม่มีอะไรดีอ่ะถูกไหมต้องต้องพยายามสร้าง cash collect ให้เติบโตได้เขาก็ตั้งปีนี้ไว้ประมาณ หมื่นเจ็ดพัน นะครับก็ต้องติดตามไตรมาสหนึ่งพลาดไปนะครับแต่ผมก็รู้สึกว่าราคาหุ้นลงลงโทษมาแรงไปหน่อยแต่ก็ยังคิดว่าเขายังเป็นเหมือน asset play ที่รอการปลดล็อกถ้าถ้าผู้บริหารใหม่ทำได้จริงๆเนี่ยราคานี้ก็น่าสนใจราคานี้ก็น่าสนใจแต่ต้องไปติดตามนะครับเพราะว่าตัวนี้คือจริงๆพูดไงดีมันก็ยังมันก็ยังมี question แต่ซื้อตรงนี้แพ้ยากแต่ถามว่าจะขึ้นไหมเนี่ยอยู่ที่ผู้บริหารว่าเขาทำ cash collect มันจะมีหน้าหนึ่งของ slide of day ถ้าทำ cash collect ได้แบบนั้นนะฮะแบบที่เขาตั้งเป้าอ่ะ คุณคอยไปตามแต่เขาดีนะเขาซอยมาให้เป็นไตรมาสเลย คอยตรวจทีละไตรมาสอย่างไตรมาสแรกเนี่ยตัว เอ็น พี เอ ได้เยอะกว่าเป้าหน่อย เอ็น พี แอล ต่ำกว่าเป้าซึ่ง เอ็น พี แอล มันต่ำกว่าเป้ามาหลายไตรมาสแล้วแต่ผมถ้าจะอธิบายแบบแบบให้เหตุผลเข้าข้างเขาหน่อยเนี่ยก็ก็อธิบายได้ว่าเขาเพิ่งเข้ามามกราเนาะบางทีไตรมาสหนึ่งมันยังมันยังอยู่ในระหว่างเขาเรียกไงจัดนู่นจัดนี่มันยังไม่เรียบร้อยอ่ะก็ต้องรอดูว่าภาพทั้งปีเขาทำได้ไหมหรืออะไรยังไงแล้วไอ้มกราไอ้ไตรมาสหนึ่งที่เข้ามาเนี่ยก็ไม่ใช่ไตรมาสหนึ่งที่ปกติ ไม่ใช่ไตรมาสหนึ่งหมูหมูอ่ะปกติเรามีโควิดประเทศไทยมีอยู่เท่าไหร่นะครับสามระลอกใช่ไหมฮะละระลอกแรกมันก็มาทั้งปีเลยของปีที่แล้วจำไม่ได้ว่ามากี่เดือนระลอกสองกับระลอกสามนี่แม่งมาอยู่ในไตรมาสหนึ่งนะครับ
อืม
ไอ้สอง คือคือมันเป็นมันเป็นเหมือนว่าเป็นไตรมาสที่แบบว่าโอ้โหท้าทายมากอะไอ้ระลอกสองก็โดนตอนต้นปีนึกออกไหมฮะไอ้ปลายปลายเนี่ยจะเข้าเมษาก็โดนระลอกสามอะไรเงี้ยคือมันเหมือนว่ามันก็เป็นไตรมาสที่ทำงานยากอะไอ้กรมบังคับคดีก็ปิดนู่นนี่นั่นก็คือต้องยังยังยังผมยังคิดว่าเป็นหุ้นที่มีโอกาสนะครับไม่แพงแล้วก็ต้องไปติดตามดูว่าเขาจะทำได้ตามแผนไหมครับผม
โอเคครับถัดมาครับรบกวนขอมุมมองหุ้นกลุ่มขนส่ง logistic ด้วยครับ
หุ้นกลุ่มขนส่ง logistic เนี่ยจริงๆก็เรารู้กันอยู่แล้วนะครับว่ามันเป็นปีปีปีที่เป็นปีที่ดีแล้วกันนะครับพอเอ่อ อีคอมเมิร์ซยังเติบโตใช่ไหมครับจากการที่ทุกคน work from home อยู่บ้านเนี่ยเราก็ซื้อนู่นซื้อนี่ผ่านทางออนไลน์ก็เรื่องหนึ่งนะครับหรืออย่างเครื่องบินพอบินน้อยหรือเราไปเที่ยวกันน้อยเราเดินทางกันน้อยเนี่ยปกติคนคนนึงไปเดินทางผมไม่รู้คนอื่นนะครับอย่างครอบครัวผมเวลาไปเดินทางเนี่ยก็ซื้อกระเป๋าข้ามมาห้าสิบโลหกสิบโลเลยนะเวลาไปญี่ปุ่นก็เราก็แบกข้ามมาพอเราไม่ได้แบกข้ามมาเราก็ต้องไปซื้อนู่นซื้อนี่จากที่นู่นที่นี่นะครับเพราะนั้นสิ่งนี้ หรือรวมถึงความต้องการสินค้าและบริการเวลาที่เราอยู่บ้านหรือรวมถึงสินค้าและบริการที่เราอึดอัดไปเที่ยวไม่ได้เราก็เลยหาซื้ออะไรสักอย่างผมว่ามันก็ยังทำให้โลจิสติกเนี่ยปีนี้ก็ยังดีนะครับ แต่ต้องแยกอีกแยกเป็นตัวตัวนะครับอย่างเรือตู้ผมก็เห็นด้วยว่ายัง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 โตวันนี้งบมันก็ confirm แล้วแล้วค่าระวางที่ประกาศทุกวันศุกร์ของเซี่ยงไฮ้ Container Index เนี่ยออกมาวันนี้ก็โตแรงที่สุดในรอบหลายอาทิตย์นะครับก็ถ้าอย่างเงี้ยก็น่าจะยังดีแต่เห็นไหมวันเดียวกันบอกคอนเทนเนอร์โตแต่ว่าอ่าเรือเทกองนี่ติดลบมาหนักๆสองวันละเมื่อเช้าผมจำได้ลบหกหรือลบแปดนะวันนี้ก็ลบอีกประมาณลบหกประมาณคร่าวๆนะครับก็คือต้องไปตามดูเป็นกลุ่มๆตามดูเป็นตัวๆเพราะทุกคนเนี่ยเขาทำหน้าที่ไม่เหมือนกันแต่ถ้าหมายถึงบริษัทที่เหมือนเป็นชิปปิ้งหรือทำอ่า เขาเรียกไงนะเหมือนเหมือนแบบ จัดการบริการขนส่งทางรถให้กับคนนะครับก็เป็นโลจิสติกอย่างหนึ่งหรือว่าจัดการเรื่องท่าเรือก็เป็นอย่างหนึ่งกลุ่มพวกนี้ผมเชื่อว่าทุกคนได้ประโยชน์หมด จากการที่ตู้ขาดด้วย เวลาตู้ขาดเนี่ยเขาก็ไปเรียกค่าชาร์จนู่นชาร์จนี่ได้ได้เพิ่มขึ้นนะครับน้องอาร์มเหมือนเวลาสมมุติน้องอาร์มขายของแล้วส่งของอะไรพวกนี้ เวลาตู้ขาดทุกอย่างมัน panic อะนึกออกไหมมันจะชาร์จพุ่งชาร์จเพิ่มเลยเราเราฟังไม่รู้เรื่องอะมันชาร์จมั่วไปหมดอะคือคือคนทุกคนที่อยู่ระหว่างขั้นตอนที่ตู้ขาดเขาก็มีหน้าที่ของเขานะตู้ขาดเขาไปหาตู้เรือขาดเขาไปหาเรืออะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็จะมาชาร์จนู่นชาร์จนี่กับเราเป็น
ครับ
surcharge พิเศษไปเพราะนั้นเราก็จะเห็นว่างบที่ประกาศออกมาเนี่ยยังดีดีต่อเนื่องแล้วก็ยังดีต่อไปอีกอีกหลายไตรมาสนะครับคล้ายๆแบบนี้แต่เรื่องสำคัญสำหรับการลงทุนเนี่ยมันไม่ได้แค่บอกว่าดีไม่ดีมันบอกดีแล้วมันยังมี upside ไหมดียังไปต่อได้ไหมดีแล้ว valuation นี้แพงไปหรือยังอันนี้ต้องไปทำการบ้านนะครับนักวิเคราะห์บ้านเราตอนนี้ก็ดีดีหน่อยนึงก็คือโอ้โห เยอะมากนะครับกลต.ก็เหมือนเหมือนออกกฎอะไรมาสักอย่างแล้วทำได้ดีนะครับที่แบบว่านักวิเคราะห์คนหนึ่งเหมือนจะดูหุ้นได้ยี่สิบเอ็ดตัวว่าผมจำไม่ได้เนาะแต่ทุกคนก็ดูได้แบบพอพอเขาดูโฟกัสแล้วเขาทำละเอียดเวลาโทรไปเนี่ยโอ้โหแบบบางคนนี่คือ เฮ้ยเขาจำได้หมดเขาถามทำได้ดีนะครับก็เราก็สามารถจะไปติดตามไปไปดูผมก็ว่านะยังยังน่าสนใจลงทุนในบางตัวแล้วกันนะครับแต่บางตัวก็ต้องต้องมาดูบางตัวแบบมันยังไม่ได้ดีขนาดนั้นแต่หุ้นขึ้นมาขึ้นมาแรงมากๆแล้วเนี่ยก็ระมัดระวังครับ
โอเคครับ ถัดมาครับเอ่อมีคนชมพี่มี่มาครับว่าวันนี้พี่มี่หล่อมากครับ
อ๋อน้องป๊อปครับอันนี้อันนี้เป็นหน้าม้าผม
<laughs> ครับถัดมาครับ panic เมื่อวานจะทำให้คนกลัวแล้วออกจากตลาดไหมครับ
ไม่หรอกครับเพราะออกไปแล้วจะไปไหนล่ะครับอ๋อแต่แน่นอนมันมันมันก็เป็นอะไรที่วันนี้เราก็จะเห็นว่าตลาดจะกลับตัวก็กลับตัวยากใช่ไหมครับเพราะไอ้คนที่กลัวเนี่ยวันนี้ก็ยังยังลดพอร์ตเห็นเด้งขึ้นมาก็อยากขายเห็นเด้งขึ้นมาก็อยากขายแต่ถ้าเกิดสถานการณ์มันนิ่งแล้วไม่ได้มีเรื่องใหม่ออกมานะครับ ทุกๆอย่างจากภาพที่ผมเห็นไม่ว่าจะเป็นตัวเลขตัวเลข EPS ตลาดตัวเลขคนติดเชื้อตัวเลขการฉีดวัคซีนเนี่ยมันชี้ไปในทิศทางที่ไม่ได้น่ากลัวขึ้นถูกไหมฮะเดี๋ยวพอหาย panic แล้วจะไปไหนล่ะครับอัตราดอกเบี้ยก็ยังต่ำอยู่ใช่ไหมฮะจะไปอันนู้นก็เสี่ยงอันนี้ก็กลัวสุดท้ายมันก็วนกลับมาที่เดิมนี่แหละครับก็ขอให้เลือกหุ้นที่ดีดีกว่าอย่าอย่าไปอย่าไปตกใจตามตลาดครับจริงๆแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ทุกครั้งนะครับมันผมผมอธิบายว่านักลงทุนที่ที่ที่อาจจะเหนื่อยเหนื่อยนิดนึงนะครับเขามักจะชอบซื้อตอนเขาสบายใจแล้วขายตอนเขาไม่สบายใจ แต่มันทำกับหุ้นไม่ได้มันทำได้กับทุกอย่างในชีวิตเลยนะครับสมมติเราคบเพื่อนเจอคนไม่สบายใจเราเลิกคบมันเราคบคนนี้สบายใจเราคบมันนะครับแต่การลงทุนทำแบบนั้นไม่ได้การลงทุนเป็นแค่สิ่งเดียวที่ทำแบบนั้นไม่ได้ยึดตามเหตุผลยึดตาม valuation ซึ่งเวลาที่ valuation ที่ดีในของที่ถูกเนี่ยมันมาเนี่ยมันมักจะมาตอนที่เราซื้อแล้วเราไม่สบายใจทุกชนิดนะครับจะคริปตรงคริปคุณซื้อบิทคอยน์ที่สาม สามพันเนี่ยมันไม่มีทางคุณซื้อได้ สามพัน ถ้าคุณซื้อ ห้าพัน แล้วมันลงไป สามพัน เนี่ยคุณก็นอนไม่หลับนะ ถูกไหมเพราะคุณมองไม่เห็นหลังจากนั้นว่า ห้าพัน แล้วมันจะมาเป็น ห้าหกหมื่น ถูกไหมถ้าคุณรู้ว่ามา ห้าหกหมื่น แน่ๆคุณจะนอนหลับแต่พอมันลงไป สามพัน หรือมันจะเหลือศูนย์วะเหลือ หนึ่งพัน เหลือ ห้าร้อย คือบรรยากาศตอนนั้นจะเป็นคล้ายๆแบบนั้นก็คล้ายๆกันนะครับอย่าอย่าอย่าตลาดหุ้นอย่าทำตอนที่เรารู้สึกสบายใจเพราะตอนสบายใจเราสบายใจเพราะมี information confirm เราเยอะแยะมีเพื่อนที่เอ่อบอกเราว่าเฮ้ยดีลงเลยตามเราเฮ้ยทุกคนได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับให้ให้ทำกลับกันแล้วกันเวลาสบายใจก็ลงทุนอย่างระมัดระวังเวลาลำบากใจเนี่ยให้ทำงานหนักขึ้นดูข้อมูลละเอียดขึ้นแต่อย่าออกจากตลาด ครับ
โอเคครับ ถัดมาครับ กลุ่มอุตสาหกรรมหรือธุรกิจใดที่อาจารย์มี่คิดว่าจะตอบสนองทางบวกและลบสูงต่อภาพรวมของเศรษฐกิจโลกเหตุการณ์และหรือสถานการณ์อื่นๆ เช่น การปรับอัตราดอกเบี้ยครับ ขอบคุณครับ
การปรับอัตราดอกเบี้ยคือผมผมไม่ได้เชื่อว่าอัตราดอกเบี้ยมันจะกลับเป็นขาขึ้นแบบรุนแรงนะครับเพียงแต่ว่า ในรอบนี้เงินเฟ้อมันขึ้นมาแรงจริงๆราคา commodity มันปรับตัวขึ้นมาเร็วจริงๆนะครับแต่เวลามันขึ้นมาแล้วเนี่ยผมเองคิดว่า commodity รอบนี้ไม่ใช่ super cycle นะครับมันเป็นแค่แบบว่า supply อาจจะหายไปแล้วทุกอย่างมันเปิดเมืองพร้อมกันมันก็ตื่นเต้นหน่อยหนึ่งขึ้นมารอบหนึ่งเดี๋ยวมันก็จะเห็นของจริงของไม่จริงละของจริงก็จะยังคงราคาแพงอยู่ได้เดี๋ยวของไม่จริงเนี่ย มี supply ที่เหลืออยู่เยอะๆเดี๋ยวเขากดสวิตช์เพื่อเปิดขึ้นมาเนี่ยไอราคามันก็จะกลับไปสู่จุดที่ จุดที่เขาเรียกไงนะ จุดที่จุดที่ทำให้เงินเฟ้อไม่ได้รุนแรงขนาดนี้เพราะฉะนั้นการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยถ้ามีถ้ามีนะครับคงไม่ใช่ปีนี้อ่าผมผมคิดอย่างนี้นะครับทั้งประเทศไทยและอเมริกาคงไม่ใช่ปีนี้อาจจะเป็นปีหน้าอาจจะเป็นปีหน้าแต่ตลาดมันก็มองล่วงหน้านะครับพอผ่านเดือนห้าเดือนหกไปเขาก็เริ่มฟังถ้อยแถลงแล้วว่าเฟดว่ายังไงจะขึ้นไหม อ่าถ้ามันขึ้นแค่ไม่มากเช่นขึ้นสัก เอ่อไม่เกินไม่เกินห้าสิบสตางค์หรือเจ็ดสิบสตางค์อย่างเงี้ยผมว่าจะทำให้อุตสาหกรรมใดหนึ่งเปลี่ยนเป็นดีแล้วไม่ดีเลยเนี่ยมันคงไม่ถึงขนาดนั้นมันคงไม่ถึงขนาดนั้นหมายถึงว่าอุตสาหกรรมประกันที่เอาเงินไปฝากซื้อพันธบัตรอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันคงไม่ถึงขนาดว่าโอ้โหมันจะเปลี่ยนภาพเชนธุรกิจแต่แน่นอนเขาก็ดีขึ้นเขาไม่ต้องตั้งสำรองนู่นนี่นั่นนะครับอาจจะอาจจะอาจจะพูดเป็นอุตสาหกรรมยากวันนี้ผมผมว่าตลาดหุ้นจากตรงนี้ไปกลยุทธ์ผมนะครับผมก็ปรับเป็น bottom up แหละผมอาจจะเลือกหุ้นที่อยู่ในอุตสาหกรรมที่ดีมาก แต่ไม่แพงนักราคาธรรมดาหรืออาจจะเลือกหุ้นที่อยู่ในอุตสาหกรรมที่มี question mark แต่ราคาต่ำมากก็ได้แต่แต่ตอนนี้จะพยายามเน้นที่ตัวธุรกิจว่าเฮ้ยเขาแข็งแกร่งพอที่จะผ่านวิกฤตเวลาเขาเจอวิกฤตปีที่แล้วเป็นข้อทดสอบที่ดีนะครับโควิดอ่ะเราจะเห็นเลยว่าเวลาเจอวิกฤตเนี่ยองค์กรไหนแข็งแกร่ง